ใช่ปะ
จริงๆมันก็แกะได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ไอ้นี่แล้วแหละ มันเป็นหลอกๆเฉยๆเนี่ยมันก็คือ
อ้าว อะไรกันครับ
ชิ้นเดียวยังไม่รู้รสไง
ชิมแล้ว เป็นรสหวาน
ว่า เป็นยังไง
แกะแกะไงอะ
ด้านนี้
อ๋อด้านนี้อะ
เล่นมุกนะคะ เล่นมุก
กล้วย กรอบอารมณ์ดี
กินแล้วต้องยิ้มนะคะ ยัง
ยัง
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง First Talk นะคะพอดีวันนี้เฟิร์สเพิ่งได้กล้วยอะไรวะ กล้วยกรอบอารมณ์ดีนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทองนะคะนี่ packaging จะประมาณนี้นะคะ ให้เห็นกล้วยข้างในด้วยนะคะ ก็ยังไม่เคยลองนะว่ากล้วยหอมทองกรอบมันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวก่อนที่เฟิร์สจะไปลองแต่กินก็ลองไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกน้องก่อน แล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะมาบอกความรู้สึกตัวเองตอนท้าย เดี๋ยวไปดูกันว่าคนที่ได้ลองกล้วยหอมทองเนี่ยกรอบเนี่ยมันความรู้สึกเป็นยังไงในครั้งแรกนะคะเริ่มจากโบอิ้งก่อนเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แบบมาถึงน้องแล้วนะคะโบอิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะให้โบอิ้งลองนะคะ นี่นะคะกล้วย <laughs> กล้วยกรอบอารมณ์ดีกล้วยหอมทองนะคะลองดูปฏิกิริยากันระหว่างที่แบบได้ลองครั้งแรกจะเป็นยังไงเพราะปกติจะเป็นกล้วยน้ำว้าไงที่เราเคยลองกันอะ
อันนี้คือแกะถุงใหม่เลย ใช่ปะ
<laughs> จริงๆมันก็แกะได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ไอ้นี่แล้วแหละ มันเป็นหลอกๆเฉยๆเนี่ยมันก็คือ
อ้าว อะไรกันครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เจก็คืออ้าว
โอ้ย
เมื่อกี้เจก็คือแกะไปแล้ว
เลอะไปหมด
แกะแบบไม่ต้องฉีกนะคะหลอก
อันนี้มันคืออะไรอ่ะเป็นกล้วยแบบไอ้นี่เฉย
คนนะคะหลอกคน ใช่ก็แบบ
ๆกล้วยทอดเนี่ยเหรอ
ทอดแล้วอบ
ดมก่อน
มาดมก่อนอันนี้เป็นลักษณะปกตินะคะ คล้ายๆสุนัขนะ
กลิ่นกล้วย เอ้ยมันก็ดมให้รู้ว่ากลิ่นยังไงก็เป็นกลิ่นกล้วยธรรมดา
อ๋อ ชิม เป็นไงหลายๆคำก็ได้นะคำเดียวอาจจะไม่รู้ หอมไหมหอมไหม คือเดี๋ยวค่อยบอก เราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเปิดตัวนักชิมอ่ะ
ก็กลิ่นกล้วย
กินกล้วย
ได้กลิ่นกล้วยก็หอมอยู่
หอม
หวานหวานนิดนึง
อ๋อหวานดิก็เป็นแบบหวาน
ถ้าแบบคือถ้า
มีสองรสนะอันเนี้ยมีสองรสก็คือเป็นหวานเค็มนี่เห็นนะเขาอย่าง 2 in 1
อันนี้คือถ้าคนไม่ชอบกินหวานก็กินได้เพราะว่ามันไม่หวานมาก
แต่หนูชอบกินหวานไหม
ชอบ เออแต่ว่าไม่ชอบกินหวานไงก็เลยรู้สึกไม่หวานมาก
อ๋อ กำลังดีกำลังดีเนาะ
ดีดีค่ะ
อย่าขโมยแล้วกันเดี๋ยวเจ๊มากินต่อแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคถ้าสมมุติ ขายซื้อไหมคะ
เท่าไหร่คะ
ให้ทาย
35
100 กรัม กล้วยหอมปกติกล้วยหอมจะราคาสูงกล้วยน้ำว้าด้วยนะ
50
ไม่รู้เดี๋ยวทิ้งราคาไว้ตอนท้ายลืมอ้าวแล้วไปแกะถุงมาอีกแล้วอันเก่ายังไม่หมดเลยเดี๋ยวต่อยเลย
เอออยากรู้ว่าแต่ละถุงรสชาติเหมือนกันไหม
เหมือนกัน 2 in 1 ทุกถุงคือมีเค็มหนึ่งเค็มหนึ่งแล้วก็หวานหนึ่ง นะ
โอเค
โอเคได้ไปดูปฏิกิริยาคนอื่นเดี๋ยว เราจะให้บิวนะคะเป็นน้องนะคะมาชิมกันเดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะคะบิวเคยกินกล้วยอะไรวะกล้วยหอมไหมกล้วยหอมอบกรอบ
ไม่แน่ใจน่าจะเคยกินนะ
น่าจะเคยกินเหรอ ปกติมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าไงที่แบบกรอบ
อ๋อไม่อ๋ออ๋ออันนั้นไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวลอง ลองเลย เราจะมาดูปฏิกิริยากันแกะแล้วมันสามารถแกะตรงนี้ได้เลย
แกะอันนี้ยังไม่แกะเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราดู
ถ้ากล้วยอบอ่ะส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยกินแต่ไม่รู้ว่ากล้วยอะไร
เจ๊ว่าเจ๊ไม่เคยกินเว้ยแต่ลองไปแล้วอ่ะเป็นไงอันนี้มีสองรสชาตินะ two in one ก็คือหวานกับเค็ม เป็นไงมั่งถ้าเทียบกับ
ในชิ้นเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ ผสมกัน ชิมเดียวยังไม่รู้รสไง
กินแล้ว เป็นรสหวาน
เออ
ก็รู้สึกว่ากลมกล่อม
เออ
แล้วก็หวานแบบหวานอร่อยอ่ะหวานแบบไม่ใช่
ปกติเป็นคนชอบหวานไหม
ปกติชอบหวาน
อันนี้หวานไหม
หวาน
ถ้าคนไม่ชอบหวานกินได้ไหม
น่าจะได้เพราะว่ามันไม่ใช่หวานแบบ
ไม่ได้หวานมาก
หวานปรี๊ดอ่ะมันหวานแบบ
กำลังดีไหม
มันกำลังดีอ่ะกำลังรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆเป็นขนมอะไรเงี้ย
เอางี้ดีกว่าหอมไหม เพราะว่าตอนที่เจ๊กินเนี่ย
มันหอมในปากอ่ะ
ขึ้นจมูกนิดนึงไหม
อืม นิดนึงนิดนึง
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของมันไงแบบ
เหมือนน้ำตาลมันหอมหอมอ่ะ อืม
โอเคอันนี้ก็จะเป็น
อร่อยใช้ได้เลยอ่ะ
รีวิวจากบิวนะคะ
แนะนำ
แนะนำนะคะซื้อไหมคะให้ถ่ายราคา
ซื้อ
อันนี้100 กรัม100 กรัม two in one พี่ยังคิดว่า
50ถุงนึง
50 บาท
อืม
49 บาท
จริงๆเท่าไหร่วะเดี๋ยวเราบอกตอนท้ายคลิปอีกทีคือลืมไปแล้วคือซื้อมา
อาจจะแพงได้กว่านั้นเพราะอร่อย
อร่อยอันนี้อ่ะโอเคไหนๆแล้วมีคนมายืนดูอีกคนนึงนะคะ
อ่า
อันนี้พี่สายยันนะคะ
ครับ
เราจะมาสอบถามกันเคยกินกล้วยหอมทอดอะไรวะ กล้วยหอมอบกรอบไหมคะ
ถ้ากล้วยฉาบก็เคยกิน
กล้วยฉาบเป็นกล้วยหอมไหม
กล้วยน้ำว้าทั่วไป
อ๋อแสดงว่ายังไม่เคยกินกล้วยหอม
ยังไม่เคยยังไม่เคย
อันนี้เป็นกล้วยหอมเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เป็นยังไง
แกะแกะไงอ่ะ
<laughs> ด้านนี้
อ๋อนั่นเอง
แหมเล่นมุกนะคะเล่นมุก
กล้วย กรอบอารมณ์ดี
กินแล้วต้องยิ้มนะคะ <laughs> ยัง
ยัง
หนักและอาการหนัก กินอย่างละเมียดละไมนะคะ รู้สึกรสชาติไหม
ขอชิมหน่อย
ได้ค่ะ เราต้องเอาให้รู้รสว่ามันเป็นยังไง
ขอชิมอีกนิดนึง
<laughs> อันนี้ไม่น่าเรียกชิมแล้วน่าจะเรียกกินแล้ว
<laughs>
<laughs> แสดงว่าชอบ
คือกินแล้วเหมือนแบบว่า
ถ้าเทียบกับกล้วยน้ำว้ากล้วย
มัน คือ มันอยากจะแบบว่าคือเราอยากจะกินต่อเนื่องไปอ่ะ
อ๋อ
ไม่อยากจะหยุดไง
มันหยุดไม่ได้
อืม
อ่ะแล้วเป็นยังไง
เนี่ย
หลังจากแบบไม่เคยกินกล้วยหอมอบกรอบเนาะ
เออมันก็โอเคนะมัน ยังคงรสชาติกล้วยหอมอยู่นิดนึงแต่ว่าได้กรอบใช่ใช้ได้ใช้ได้
อ่า อ่า รู้สึกมีเอกลักษณ์อะไรที่แตกต่างจากกล้วยน้ำว้าไหมเอางี้
คือได้ รสชาติกล้วยหอมอยู่รู้สึกได้เลย
เป็นกลิ่นของมันที่จะมีเอกลักษณ์
ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติอยู่นิดนึง
ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติด้วย
อืม นี่ดูแล้วมันได้เลย
สำหรับใครที่แบบเคยกิน
แต่ไม่หวาน
ไม่หวานปกติชอบกินหวานไหม
ไม่ชอบกินอยู่แล้วนะ
ไม่ชอบกินหวานก็รู้สึกว่าอันนี้ได้ไม่หวาน
มัน
มัน
เคี้ยวมัน
ไม่หยุดหย่อนอ่ะ
อืมเคี้ยวมัน
ให้อันนี้เลยเอาไหม
เอา <laughs>
ไม่ให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปแบ่งกันกินต่อนะคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณมาก
จะ การันตีว่าเคี้ยวมันดี
เคี้ยวมันหยุดไม่ได้
อืม
ให้ราคาเท่าไหร่อะ100 กรัมอันนี้1ห่อ100 กรัมมี2รสชาติเค็มและ หวาน
อืม
ให้ราคาเท่าไหร่
49 บาท
49 บาท100 กรัมกล้วยหอมนะ
อืม กล้วยหอม
ปกติกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมอันไหนแพงกว่า
กล้วยหอมแพงกว่าดิ
<laughs> ให้เท่าไหร่อ่ะอีกทีหนึ่ง100 กรัมด้วย
อ้าว69 บาท
เอา69เลยยังไม่เฉลยเพราะว่าก็ลืมราคาเดี๋ยวเรามาเฉลยตอนท้ายอีกทีหนึ่งเฟิร์สนะคะที่ได้ลองไปนะคะรู้สึกแบบสัมผัสแรกจากการลองชิมไอ้กล้วย หอม กรอบอารมณ์ดีอันเนี้ยนะคะ สัมผัสแรกเลยคือมันหอม มันหอมกว่ากล้วยกรอบปกติที่เคยกินก็คือกล้วยปกติจะเป็นพวกกล้วยอะไรนะกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันจะไม่ได้ อย่างชื่อนี้มันก็บอกอยู่แล้วว่ากล้วยหอมมันก็คือจะมีกลิ่นแบบเอกลักษณ์พิเศษเนาะ มันจะหอมแบบ ขึ้นจมูกแบบรู้เลยแต่ไม่ใช่แบบหอมขึ้นจมูกแบบวาซาบิอย่างนั้นนะ ลักษณะ อันนี้รสเค็ม มี2รสในซองเดียวนะคะ กินได้เรื่อยๆอย่างที่โบอิ้งบอก สำหรับคนที่แบบไม่ชอบหวานก็กินได้เพราะมันไม่ได้หวานมาก นะคะนี่ลักษณะ
เน็ตหลุดเหรอ
เห็นความเงาเงาไหมก็คือแบบน้ำตาลที่เคลือบอยู่นะคะ อร่อย
มันพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนนักอาชญา
นะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะคะ ตามนี้นะ จะบอกว่าคนทำน่ารักและคนขายสวยมาก <laughs> ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทานกล้วยหอมทอดกรอบนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้ รู้สึกแบบ พูดมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเห็นเศษกล้วยที่ติดฟันอยู่นะคะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มันต้องแบบ ไม่ได้วะ อัด ไม่ได้วะ